น้องเบญญ่าจะมาฟ้อนรำที่ชื่อว่าสาวทอผ้าไหมขอเชิญรับชมเลยครับ The next show on stage is เชียงใหม่ Dance for น้องเบญญ่า The song is สาวทอผ้าไหม
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่าผู้แก่ เอาแม่บ้องปะโอนเด้อ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายทวนที เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา นั่งเศร้าซึมป่วยในใจ ลบลี ลมหายใจที่อยู่ยาวไกลจนป่านนี้ ก็เพราะชีวีน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แค่สบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา เกิดมาใต้ฟ้า เดียวกัน เถิดความรักนั้นยิ่งกว่าใด ขวากน้ำทิ่มตำหัวใจ แผลสบายยังชุ่มช่ำไปด้วยรอยน้ำตา บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่บ้องปะโอนยัง ท่า จะเป็นหรือตายขอให้คนดีจงกลับมา รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้รอ ร รู้ไหมสาวทอผ้าไหมคนนี้มีรอง